ช่วงนี้ครับขอเชิญ Top 6 ของเราบนเวทีขอเชิญอีกทั้ง3คนบนเวทีครับกับเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ3มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ทั้ง3คนบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเธอครับ และในช่วงเวลานี้นะครับขอเชิญน้องป๊อปคอร์นและน้องน้ำฝนนะครับขึ้นมอบตำแหน่งรองอันดับ3มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 บนเวทีด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ ซึ่งรองอันดับ3ของเรานะครับจะมีน้องเบญ เบญจวรรณ สุชาติพงศ์ น้องแบม ณัฐลินีบาดา และอีกหนึ่งคนครับน้องฟีวริศราบุญจันทร์ นี่คือรองอันดับ3มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ขอเชิญกลางเวทีได้เลยครับขอเสียงปรบมือกับพวกเธอทั้ง3คนด้วยครับ และนี่คือทีมมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 นะครับ จะมีกิจกรรมจังหวัดนะครับหรือว่ากิจกรรมสปอนเซอร์ พวกเธอทั้ง 6 คน จะได้ร่วมออกงานกับทีม PD มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ด้วย ยินดีด้วยนะครับกับรองอันดับ3มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 น้องเบญ เบญจวรรณ สุชาติพงศ์ น้องแบม ณัฐรินีบาดา และน้องฟีวริศราบุญจันทร์ครับ และนี่ครับคือรองอันดับ3มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ขอบคุณทั้ง3คนด้วยครับ และตอนนี้ครับทุกท่านครับ ผล อยู่ในมือ ของผมแล้วครับ จะขอทำการประกาศ รองอันดับ2กันก่อนเลย และเจ้าของตำแหน่ง รองอันดับ2มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 จะเป็นใครครับ ส่วน3คนด้านหน้า ขอเสียงปรบมือเลยนะครับน้องฟิล์มน้องเบนและน้องแบบเชิญด้านหลังได้เลยครับ และเจ้าของตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับที่2มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ได้แก่ หมายเลข รองอันดับ 2 มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 MG KLS 11 มะปริง สุภวรวี ฉัตรพีรยศครับ โอกาสนี้ครับขอเชิญผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ขึ้นมอบรางวัลบนเวที รวมถึงผู้จัดการกองประกวดด้วยครับ นี่คือรองอันดับสองของเรานะครับกับน้องมะปริง ยินดีด้วยครับ จะได้รับสายสะพายนะครับช่อดอกไม้และเงินรางวัล 30,000 บาท ยินดีกับมาปิงด้วยครับ ขอบคุณคุณบอลด้วยครับ และตอนนี้ขอเชิญสองคนสุดท้าย ด้านหน้าเวทีเลย
ไอลิน ไอลิน
และนี่คือสองคนสุดท้ายมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 หนึ่งในสองคนนี้ครับ จะครอบครองตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้กับตำแหน่งมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 และเธอจะต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ไปคว้ามงทองบนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย MissGrandThailand และชื่อที่ผมประกาศจะเป็นมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 และอีกหนึ่งชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศจะเป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ครับ และถ้ามิสแกรนด์กาฬสินธุ์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ใช่เหรอ
รองอันดับหนึ่งจะขึ้นปฏิบัติหน้าที่แทนทันที และมิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ 2025 ได้แก่ หมายเลขอะไรดีครับ มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ 2025 ที่จะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปคว้ามงทองบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ 2025 ได้แก่ M
10
G K L S มิสแกรนด์กาฬสินธุ์2025 MGKLS 10 ไอรีน แนบสุข และรองอันดับหนึ่งครับจะเป็น MGKLS 06 สนุกเบญจณัฏฐ์ อักษรศรี ยินดีกับน้องไอรีนด้วยนะครับ เธอคือผู้ครอบครองตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้ ผู้ครอบครองมงกุฎ Queen of แพรวา เธอจะได้รับสายสะพายมงกุฎประจำตำแหน่งเงินรางวัลช่อดอกไม้ trophy และภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่ครับในการเป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ในการไปคว้ามงทองบนเวที MissGrandThailand ฝากติดตามน้องสาวคนนี้ด้วยนะครับเธอมีพร้อมทั้ง 4B จริงๆ Beauty Body Brain และ Business ครับ แล้วการนี้ครับต้องขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้บริหารและสปอนเซอร์ในการมอบรางวัลให้กับ Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ครับ และน้องไอรีนนะครับจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท ฝากติดตามและเชียร์มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ด้วยนะครับเชื่อว่าปีนี้กาฬสินธุ์ ได้ลุ้นมงทองกันอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ครับหลายคนบอกว่ารอติดตามและเชียร์กาฬสินธุ์กันเยอะมากๆผ่านทางคอมเมนต์ของแกรนด์ทีวีนี่คือตัวแทนที่ดีที่สุดของปีนี้กับปี 2025 ยินดีกับน้องไอรีนด้วยครับ ขอเชิญเลยครับ ช่อดอกไม้ และถ้วยประจำตำแหน่ง สัญลักษณ์ Lady Toss ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราได้ตัวแทนแล้วที่สมศักดิ์ศรีมากๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือไอรีน ไอรีนแนบสุข ฝากจดจำชื่อของเธอให้ดี เธอจะไปสร้างตำนานบนเวที MissGrandThailand ในปี 2025 ซึ่งกองเชียร์ของเธอเยอะมากๆนะพี่กันเชื่อว่าวันนี้ครับทุกคนมีแฟนคลับวันนี้เรามารวมกันเป็นหนึ่งครับจากแฟนคลับของแต่ละหมายเลขรวมกันเป็นแฟนคลับของจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเชียร์ไอรีน ไอรีนแนบสุขครับ และนี่คือมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 และต่อกันเลยนะครับ เราจะทำการมอบให้กับรองอันดับหนึ่งกันเลย ขอเชิญน้องสนุกนะครับเบญจณัฐอักษรศรี ยินดีกับน้องสนุกด้วยนะครับ เก่งมากๆ และหลังจากมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นการ first walk ของ Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ครับ ทุกท่านเตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์ไว้ให้ดีเลย เพราะนี่คือ ภาพประวัติศาสตร์ของ First Walk Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ครับ ขอเชิญเลยครับ ในการมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ครับ
พอจะชูก็ รอตอนเดินรอตอนเดิน
ซึ่งรองอันดับหนึ่งนะครับก็ได้รับสายสะพายนะครับพร้อมกับช่อดอกไม้ และเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาท ยินดีกับน้องสนุกด้วยนะครับ นี่คือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ เช่นเดียวกัน อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าถ้ามิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะขึ้นปฏิบัติหน้าที่แทนทันทีครับ ยินดีกับสนุกเบญจณัฐอักษรศรีด้วยครับ รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 และทุกท่านครับ นี่คือ Top 3 Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 และด้านหลังครับรวมไปถึงรองอันดับ 3 ของเราด้วย นี่คือทีม Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ครับ และตอนนี้ทุกกล้องพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับ First Walk ของ Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ไอรีน ไอรีน แนบสุขครับ ฝากติดตามนะครับผลงานของเธอด้วยกับ Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ไอรีน ไอรีน แนบสุข และตอนนี้ขอเชิญเพื่อนๆทุกคน ร่วมแสดงความยินดีกับ 3 คนสุดท้าย Miss Grand กาฬสินธุ์ 2025 ได้เลยครับ และต้องขอเสียงปรบมือดังๆเล ย ให้กับทีมกาฬสินธุ์ 2025 ในปีนี้ครับ PD และสปอนเซอร์ตั้งใจมากๆในการจัดงานรวมไปถึงเฟ้นหาสาวงามที่เพียบพร้อมมีครบทั้ง 4B Beauty Body Brain และ Business แล้ววันนี้ครับ PD น้องโฟมและ PD ป๊อปคอร์นทำสำเร็จแล้วนี่คือลูกสาวคนใหม่ที่มีครบทั้ง 4B และนี่คือสปอนเซอร์ของเราทั้งหมดในปีนี้ขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ของเราทุกๆท่านด้วยครับ ที่สนับสนุนมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 และฝากติดตามไอรีน ไอรีน แนบสุขมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 รวมไปถึงฝากเชียร์ทีมมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ด้วยและในวันนี้ครับผมกันกันทิพย์กิติพสกุลคงหมดหน้าที่อยู่ด้านนี้แต่พวกเรายังมีหน้าที่เป็นเชียร์ไอรีนกันต่อวันนี้ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและในค่ำคืนนี้ Have a grand night.